สว่างองคมนตรีปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเชิญนิรัญญบัตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระพรหมวชิรโสพลวิมลศรีลาจาระนิวิทย์วิจิตรธรรมปฏิภาณโกศลศาสนกิจบริหารปริยติภาระธุราธรธรรมยุติกาคณิสรปวรสังฆารามคามวาสีณวัดบึงพระลานชัยอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดจัดพระราชพิธีจารึกหิรัญญบัตรณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2564 ด้วยพระพรหมวชิรโสพลเป็นพระเถระผู้เจริญในสมณคุณสมบูรณ์พร้อมด้วยศีลาจารวัตรที่งดงาม และประกอบศาสนกิจอันเป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาทั้งในด้านการปกครองการสนับสนุนด้านการศึกษาของพระสงฆ์สามเณรและนักเรียนรวมทั้งการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นพระนักเทศน์ที่พุทธศาสนิกชนให้ความเคารพนับถือ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 ธรรมยุตเจ้าอาวาสวัดบึงพระลานชัยพระอารามหลวงประธานกรรมการบริหารคณะสงฆ์ธรรมยุตภาคตะวันออกเฉียงเหนือและประธานอำนวยการศูนย์ฝึกอบรมพระธรรมกถึกภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันเดียวกันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชพัชรยานมุนีภาวนาวิธีธุราธรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีหรือหลวงปู่ทองอินกตะปุญโญเจ้าอาวาสวัดประชาคมวนารามณวัดประชาคมวนารามอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด หลวงปู่ทองอินเป็นพระที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเดินทางไปธุดงค์ปลีกวิเวกตามป่าเขาและได้ศึกษาพระธรรมวินัยปฏิบัติกรรมฐานกับพระผู้ใหญ่หลายรูปเช่นพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตหลวงปู่ศรีมหาวีโรหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนหลวงปู่เทศเทศรังสีและได้น้อมนำคำสั่งสอนมาปฏิบัติ หลวงปู่ทองอินมีคุณูปการทางด้านพุทธศาสนาและด้านสังคมสงเคราะห์อาทิสร้างวัดในประเทศออสเตรเลียสร้างวัดศรีอินทราอตุลาครอบโทนเขตเวสซัสเซสสหราชอาณาจักร และได้จำพรรษาที่วัดทั้งสองประเทศเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาสมทบปัจจัยในการสร้างอาคารโรงพยาบาลและอาคารเรียนในแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือ